สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ spoil นะฮะการ์ดจากชุดนะครับ VEB03 นั่นเองนะครับ ก็เขาได้ออกรูปมาเนาะแล้วผมก็ได้เอามาทำเป็น spoil ก่อนนะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับจะมีทั้งหมด 3 clan ก็คือ clan Angel Feather นะครับ clan Gold Paladin แล้วก็ clan Neo Nectar นั่นเองนะครับ ก็เป็น 3 gift เลยเนาะ Protect Accel แล้วก็ Force นะแต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าพอออกเป็นชุดการ์ดจริงๆเนี่ยเขาจะแยกเป็น clan หรือว่าไปรวมกับ04หรือยังไงหรือว่าบล็อกหนึ่งมีทั้ง 3 clan ไปเลยนะ แต่ว่าการ์ดชุดนี้ก็ค่อนข้างเยอะเนาะซึ่งเราจะทำแยกเป็นคลิปนะครับ ซึ่งก็คลิปนี้นะฮะเราก็จะมาทำเป็น spoil นะครับ Angel Feather ก่อนนั่นเองนะครับ โอเคเนาะก็เพื่อไม่เสียเวลาเราก็ไปดูการ์ดในชุดกันเลยนะครับ เกียร์3ใบแรกของเรานะครับเป็น Solidify นะครับ Celestial นะฮะ Serakiel นั่นเองใบนี้เป็นเกียร์3ตัวหลักของ Clan Angel Feather ซึ่งบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับเก่งมากนะใบนี้ผมบอกเลยว่า สุดยอดทั้งน่ารักทั้งเก่งนะครับ บอกเลยว่าของโคตรดีเป็น Protect นั่นเองนะสำหรับ Angel Feather นะเทคแรกว่า Continue นะครับใน turn คุณนะ ถ้ามีการ์ดตก dam นะครับแต่ว่าน่าจะบวก 3,000 นั่นเอง ก็เป็น Continue ด้วยดังนั้นเนี่ย ถ้ามี unit ตัวลงมาใหม่นะครับ หรือเพิ่งลงมาในช่วงหลังๆเนี่ย ก็จะบวกอยู่ดีนั่นเองนะครับ เทคล่างเป็นเทคที่เก่งมากนะครับ เป็น text act นะครับใน damage zone ถ้า vanguard คู่แข่งนะครับ เป็นเกรด3หรือสูงกว่านะแล้วการเป็นนี้หงายหน้าอยู่ใน damage zone นะ เอา top ไปแปะใน dam ในสภาพคว่ำแล้วก็เอาตัวเองมา ride นั่นเองนะครับ ก็เป็น skill ที่ขี้โกงมากนะครับ เพราะมันไม่เสียอะไรเลย เวลาเราเผลอทำคนนี้ตก dam เนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะ Superior Ride ได้เลยนะ โดยที่ไม่สนเกรดของเราด้วยนะ ก็คือดูแค่เกรดฝั่งตรงข้าม แล้วอีกอย่างก็คือพอ ride มันได้ protect แล้วไม่ได้1ครั้ง1 turn ด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีอยู่ใน dam 3ตัว เอามา ride ทีเดียว3ทีก็ได้ protect ไป3ใบแบบชิวๆเลยนะครับ บอกเลยว่าของโคตรดีใบนี้นะฮะไปต่อไป ต่อมาเป็น Crimson นะครับ Impact นะครับ ต่อมาเป็น Crimson Impact Metatron นะครับบอกว่าเมื่อ ride ทับเกรด3นะสามารถ counter blast 2แล้วก็ call การ์ดจาก dam 1ใบลงมาแล้วบวก 15,000 ฟังไม่ผิดครับ ฟังไม่ผิดนะฮะ ก็ call เอาลงมาอย่างเดียว แต่ไม่ต้องเอาอะไรไปทดแทน dam หมายถึงว่าเขา2 heal นั่นเองนะฮะ เป็นอะไรที่น่าเกลียดมากๆเนี่ยนะครับเอ็งเฟนี่เป็น clan ที่โคตรโกงเลยนะฮะเอ็งเฟบีนี่แบบของโคตรดีนะฮะ แล้วเทคล่างก็บอกว่านำการ์ดจาก dam ไปใต้กองแล้วก็ rescue 1ได้นะฮะผมขอโทษที ผมติดมาจาก ภาค G นะครับ ความจริงก็คือเจ็บ1 dam นั่นเอง ซึ่งมันเป็นการเจ็บแบบเช็คนะครับ โยนพลังได้นะ ได้ heal อะไรก็ heal ได้ draw ก็จั่วอะไรเงี้ยถือว่าเป็นใบที่แบบค่อนข้างดีมากๆนะครับ บอกเลยว่าเก่งมากนะเมตาทรอนนะต่อมาเป็น Celestial แห่งแนวหลังนะครับอาร์มาทีนะฮะ บอกว่าเมื่อลงสนามจากมือนะสามารถถอด soul 1ใบ แล้วก็ call การ์ด1ใบจาก damage zone ลงช่อง rear guard นะครับ แล้วก็นำเอา top กองเนี่ยไปวางใน dam ในสภาพคว่ำนั่นเอง ก็เป็นใบที่เรียกเพื่อนได้ฟรีๆเลยนะ ก็เป็นใบที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ต่อมาเป็นโรงพยาบาลเคลื่อนที่นะครับ Feather Palace นะครับ โอ้ art ค่อนข้างเท่นะ ดูสารภาพดูตามตรงตอนแรกผมนึกว่าตระกูลไลเซอร์ของโนวาแกมเปอร์นะครับเหมือนมากนะฮะเป็นหุ่นยนต์มาเลยนะครับบอกว่าเมื่อตีนะฮะถอด soul ที่เป็นเกรด3 2ใบแล้วก็คว่ำการ์ดทั้งหมดใน damage zone ของคุณนะแต่ก็จนจบการต่อสู้นี้ตัวนี้จะบวก 20,000 บวก1 cri และคู่แข่งไม่สามารถ call ความสามารถพิทักษ์ลมอากาศจากมือได้อีกแล้วนะก็เป็นเหมือนใบเผด็จศึกนั่นเองนะก็ เป็นใบที่ต้อง soul blast เกรด3 2ใบดังนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ride เกรด3ในเกมเนี้ยอย่างน้อยก็ต้อง ride 3รอบถูกไหมนะครับถ้าไม่รวม soul charge อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก็เป็นท่าปิดที่ค่อนข้างเถื่อนพอสมควรเลยเพราะมันบวกถึง 20,000 แล้วก็บวก cri นะครับแล้วก็ห้ามพิทักษ์การ์ดเนี่ยค่อนข้างดีนะต่อมาเป็นนะครับ White Shot Celestial นะฮะรากูเอลนั่นเองบอกว่าลงสนามจากมือนะครับถ้ามีการนำการ์ดใบใหม่นะครับเข้าไปใน dam ใน turn นี้ counter blast 1 call การ์ด1ใบจาก drop zone ลงมาในช่อง rear guard นั่นเองนะครับก็เหมือนเป็นใบชุบเพื่อนได้อะไรประมาณนี้นะครับต่อมาเป็นน้อง PG ของเรานะครับเทพธิดานักสู้แห่งความรักโนกิเอลนั่นเองนะฮะก็เป็นรอ PG ธรรมดานั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นมีเดียนเรย์นะปีกาซัสนะบอกว่าถ้ามีการตก dam ใน turn นี้ตัวเองจะบวก 5,000 แล้วก็ shield บวก 5,000 นั่นเองนะครับก็ทำได้ครั้งเดียวนะไม่ได้เหมือนม้าตัวเก่าแหละนะฮะแต่ก็ค่อนข้างดีเพราะว่ามันบวก 5,000 อ่ะ shield บวก 5,000 ก็เป็นการหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดีนะฮะต่อมาเป็น Thunder Ray Celestial นะครับ HCDL นั่นเองนะฮะมันบอกว่าเมื่อลงจากมือนะครับตะบัน1แล้วก็มือสลับ dam นั่นเองนะฮะก็ดีนะครับมันสามารถที่จะแบบว่าเอาเกรด3ตัวต้นคลิปอะไปแปะได้นะฮะแล้วก็ซูพิเลียจำ life หยิบ protect อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็เป็นยูนิคอร์นตัวเล็กเนาะ Thousand Ray Pegasus นะฮะบอกว่าเมื่ออยู่ในนี้ boost นะครับถ้ามีการ์ดตก dam ใน turn นี้นะฮะ counter blast 1และบวก10,000ได้นะฮะต่อมาเป็น Marking Celestial Arabaki นั่นเองนะครับบอกว่าลงสนามจากมือนะครับแล้วก็ทิ้งมือ1ใบได้นะครับแล้วก็นำการ์ดจาก dam 1ใบขึ้นมือนะครับแล้วเอา top ไปวางในสภาพคว่ำก็คือเหมือนเปลี่ยนมือกับ dam ได้เนาะบางทีมีของเก่งๆใน dam เนี่ยแล้วก็ยกขึ้นมืออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดีนะต่อมาก็เป็น PG ธรรมดาของ Angel ธรรมดานะครับต่อมาเป็น Perdurable Phoenix นะครับเป็นเกรด3เนาะที่ไม่มี gift นะครับบอกว่าเมื่อ vanguard ถูกโจมตีกินตัวเองแล้วก็ call การ์ดจาก dam ลงมาในการ์ดได้แล้วก็เอา top ไปวางในสภาพคว่ำนั่นเองนะฮะต่อมาเป็น Essence Celestial นะครับเบก้านะบอกว่าเมื่อลงสนามนะครับถ้า vanguard เป็นเกรด3สูงกว่า vanguard กับตัวเองจะบวก 3,000 นั่นเองนะครับแล้วก็เป็น Shocking Shot นะครับลูคาเอลนะครับบอกว่าเมื่อโจมตี vanguard ถ้าบน damage zone มี3ใบขึ้นไปก็บวก 5,000 นั่นเองนะฮะแล้วก็จะเป็น Doctroid นะครับไอเทลนะครับบอกว่าเมื่ออยู่นี้โจมตี hit vanguard soul blast 1นะครับแล้วก็นำการ์ดจาก damage ขึ้นมือแล้วเอา top ไปวางใน dam ในสภาพคว่ำนั่นเองนะฮะแล้วก็จะเป็นไซรินเรเซอร์นะครับบอกว่านำการ์ดนี้เข้า soul แล้วก็ unit ของคุณ2ใบบวก 5,000 นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นด็อกทรอยนะฮะซากาเดียนนั่นเองนะฮะก็เป็นเกรด1กัน 15,000 เนาะแล้วก็จะเป็น First Aid นะครับ Celestial นะฮะเพนูเอลนั่นเองนะครับก็เป็นตัวเริ่มตัวอะไรครับจั่วนั่นเองนะครับแล้วจะเป็นคีนะฮะเป็นคีอีกแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นรอนะฮะก็เป็นรอหมื่นธรรมดาไม่ใช่ PG แล้วก็จะเป็นฮิวสุดน่ารัก แล้วก็จะเป็นเหมือนประมาณว่า OR นะครับ หรือว่า Original Art ไหม <laughs> น่าจะอย่างนั้น ผมไม่แน่ใจฮะ ก็เป็นเหมือนสุ่มหลังกล่องนั่นแหละนะครับ ก็เป็นตัวของเมตาตรอนนะครับ เป็นของเอ็งเฟแล้วก็เป็นวิเวียนนะครับของโกพาลาดินนะฮะ แล้วก็จะเป็น ซิเวียนะครับของนีโอนะฮะ แล้วก็จะเป็นกิฟต์นะครับ โอ้โห สวยมาก เป็นกิฟต์ฟอสนะครับ ลายตัวของทหารเสือตัวหลักเราเนาะ แล้วก็จะเป็นวอนเอเซลสุดหล่อเท่ของเรานะครับ แล้วก็จะเป็นน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรผมลืมแล้ว เดี๋ยวนะหาแป๊บ
A few moments later.
โอเคครับ น้องชื่อเซราคิเอลนั่นเองนะฮะ แล้วก็เป็นฟอสนั่นเองนะครับ เป็น art ของน้องชื่ออะไรอ่ะ <laughs> โอ้ผมจำชื่อเขาไม่ได้ เขาชื่ออะไร ผมไม่กล้าพูดเนี่ย ผมกลัวผิดจังเลย เอาเป็นว่าเขาเป็นหนึ่งใน ultra rare แล้วกันนะ แล้วก็เป็นโครีนนะครับ เป็น Accel นั่นเองนะฮะ แล้วก็จะเป็นซุยโกะนะครับ เป็น Protect นะฮะ ก็น่าจะเป็นตาม clan เขาเลยเนาะ ที่เขาเล่นนะฮะ แล้วก็เป็นตัวของ SVR นะครับ ก็สวยงามมากนะฮะ ก็เป็นสุ่มหลังกล่องนะ บอกว่าเป็น Solidify นะ Celestial นะฮะ Serakiel นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นบอนเอเซลนะฮะ แล้วก็จะเป็นเซซิเลียนั่นเองนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ VEB03 นั่นเองนะครับสำหรับ Clan Angel Feather ตอนนี้ก็ออกมาเป็นแค่การ์ดภาษาไทยนะครับ ออกมาเป็นรูปออกมาเฉยๆเนาะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเขาจะออกมาเป็นยังไง อย่างเช่นออกมารวมเป็น1กล่อง ออกมารวมออกมาแยก2กล่อง 3กล่อง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่ทราบเลยนะ แต่ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับชุด03นะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เลยครับ สวัสดีครับ
世界の終わりだって時計が止まるその前に心にきらめいた君と見た未来、希望や憧れを映し出して手を伸ばすよ。